โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมก็เอ่อเดี๋ยวคลิปนี้เราจะขับเครนนะผมเครนล้วนๆเลยนะครับก็เดี๋ยวจะวางกำแพงครับผมเดี๋ยวจะวางกำแพงนะก็พามาชมบรรยากาศภายในเครนโดนบ้างนะนี่ก็เป็นคันโยกอย่างสวยเลย แหมโคตรดีครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันแบบโหดๆนะผม ก็ผมจะลองดูกันว่ามันจะโยนได้หรือเปล่านะถ้าโยนได้ผมจะโยนแบบนิ่มๆเลยครับผม <laughs> จะโยนแบบเอาแบบมันๆไปเลยเนาะเอาแรกก่อนดิพี่เออแหละไปวืดโอเค เดี๋ยวลองดูก่อนว่าแผ่นแรกมันจะโยนได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสูงๆก่อนนะผมปึ๊บลองดูลองดูลองดูผมจะโยนเปี้ยงลงไปเลยครับ ลองดูลองดูลองดูนะผมปึ๊บสุดแล้วนะตอนนี้ก็สุดแล้วนะโอเค ปั๊บไอไอไอวงกลมอยู่ตรงไหนโอเคเล็งดีๆผมปล่อยโอ้โหปล่อยไม่ได้ อืมปล่อยไม่ได้ครับทุกคนครับอืออะไรของพี่เก๋ครับเนี่ยแล้วมันก็ช้าดิ โอ้ย ปล่อยไม่ได้ครับสู้นะครับมันปล่อยไม่ได้อืออะไรครับนี่อะไรของพี่แกครับเนี่ยเออโหมันต้องแบบมันต้องโดนจริงๆอ่ะมันถึงจะได้นะครับ ซึ่งมันใช้เวลานานมากครับทุกคนครับ <laughs> โอเคแล้วผมจะเอ่อทำไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวพาขับเอ่อเคน เดี๋ยวพาขับมุมมองในรถเออนะครับผมถ้าถ้ามันอ่าถ้ามัน ถ้ามันเอาแบบโหดๆไม่ได้ ก็ขับมุมมองในรถแล้วกันเนาะนี่เออมุมมองในรถนี่สบาย นะผมปึ๊บนี่โอ้โหวางลงผมสำหรับคนที่ชอบเคนนะสำหรับคนที่ชอบเคนนะผม ส่วนตัวผมก็ชอบอยู่นะมันก็สนุกดีอ่ะเออขับมันดีครับผม เออแมวเนี่ยมันสวิงโคตรไวนะมันสวิงโคตรไวเลยนะปึ๊บโอเคปึ๊บวางลงครับผม ก็ถ้ามองไม่เห็นก็อืมพยายามเพ่งเอานะครับ <laughs> ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะยกไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เราจะยกเอ่อเวลาเราจะยกเราค่อยเปลี่ยนมุมมองนะครับผมก็เวลาเราจะ อืมเวลาเราจะวางเอ้ยล้มโดมิโนเลยครับผมล้มล้มเป็นโดมิโนเลย <laughs> ผมว่าแล้ว <laughs> ล้มเป็นโดมิโนเลย โอ้โห มันต้องมีสักครั้งไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะพาสวิงเล่นดูสักรอบหนึ่งนะครับ แม่ขับเคนก็ทำเป็นเล่นนะไม่เป็นไรผมมันเป็นบริษัทเรานะโอ้ดิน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 ถอยยกขึ้นมายกขึ้นมา มันเป็นบริษัทเราเองนะผมเราจะทำอะไรก็ได้นะผม ซึ่งผมก็เป็นคนขับเคนนะผมผมจะทำอะไรก็ได้นะ <laughs> เฮ้ยเอาแล้วเอาเราไปปล่อยทำไมเนี่ยอืมเอาแล้วไอ้นี่มันหยุดฝั่ง <laughs> มั่วซั่วไปหมดเลยเดี๋ยวเขาก็ไล่เราออกนะครับเดี๋ยวเขาก็ไล่เราออก มั่วซั่วถั่วเขียวไปหมดเลยนะครับโอ้โห แหมเดี๋ยวเขาก็ไล่เราออกหรอกอืมปึ๊บถอยอืมอืม จึ๊บปึ๊บโอ้โหมันยกนี่ผมเกลียดแบบเนี้ยมันไม่เหมือนแมคโครไงเออ เกลียดแบบนี้แหละนะครับมันไม่เหมือนแมคโครอืม เอาแมคโครลงมาได้ไหมวะ อยากเอาแมคโครลงมาเหลือเกินเนาะ อืมเดี๋ยวผมเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ปัง ปังโอเค อยากให้แมคโครลงมาซะเหลือเกินเอ้ย จื้อโอ้โหล้มเป็นโดมิโนแล้วทีนี้จะทำยังไงทีนี้โอ้โหเอาเอาเอา reset ให้มันตั้งแต่ละอันเนาะ reset ให้มันตั้งครับผม เออนะครับโอ้โหล้มเป็นโดมิโนเลยครับ <laughs> ล้มมันล้มล้มอันเดียวล้มหมดเลยนะครับ แล้วใครบอกให้เอาอ่าแผ่นปูนมาตั้งแบบนี้วะ มึงแบบมึงเอ่อแบบเซียนมากเลยครับมันตั้งแบบนี้มันคือแบบต้องว่างอ่ะเออ นะครับ <laughs> โอ้ว่างไม่พอต้องแบบ ต้องโง่ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้จะเอามาตั้งเพื่ออะไรครับผมทั้งๆที่มันนอนได้นะ จืบยืดออกไปครับผมให้มันเป็นสีเขียวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยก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 โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเราเอาอ๋อเราสูงเกินนะผม ต้องเอาแบบลากดินเลยเนาะ จืบเอาแบบลากดินไปเลย อ่าเอาลากดินไปเลยแล้วก็เดินหน้าไปป้าโอเคอ๋อมา อะไรผมสวิงมาฝั่งนี้มันสวิงไปฝั่งนู้นโอ้ย นี่แหละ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 ปวดหัวซะเหลือเกิน ผมสวิงมาฝั่งซ้ายมันเสือกไปฝั่งขวาเอาติดอะไรนะ ติดอะไรยกขึ้นยกขึ้นโอ้ยมึงติดอะไรเนี่ยติดติดสมองแล้วเนี่ย <laughs> ติดสมองแล้วไงเนี่ย <laughs> ติดสมองสวิงไม่ได้ครับผมโอ้โหบ้าบอจริงเลย โอ้ยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อซะเหลือเกินอ่ากดก็ไม่ทันปึ้งโอเค ปั๊บ เจอเดี๋ยวผมพาสวิงเอ่อดูสักรอบหนึ่งครับผมสวิงไปฝั่งนู้นนะโยนก็ไม่ได้ เอ๋โยนก็ไม่ได้จื๊บโอ้โหแล้วไอ้ฝั่งนี้แม่งก็บังอีกจื๊บเอาวางให้มันติดพื้นครับผมเออนั่นแหละแล้วก็ดึงไป ดึงไปโอเคเดี๋ยวผมพาสวิงมาฝั่งนี้ดูดูวิวสักรอบหนึ่งเนาะ ดูวิวสักรอบหนึ่งปื๊ดโอเคสวิงมา จวดครับผมดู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 มัน โอ้ไวนะสวิงไวนะเนี่ยโอ้โหดูเมืองครับผมดูเมืองโอ้โห สุดยอดไหมล่ะทุกคนโอ้โหดูเมืองดูตึกดิครับ โอ้คือแบบเป็นธรรมชาติมากครับภาคสามเนี่ย ดีนะสวยสวยสวย สวยสดงดงามมากครับผมก็ระวังเคนอ่ะไอ้นี่ฟาดหัวคนด้วยนะครับ <laughs> โอ้ฟาดนี่ตายทันทีเลยนะครับโอ้โห ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมแค่ยกเคนนะครับผม ใครไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมปึ๊บ แวบโอเคปึ๊บ อันสุดท้ายผมอันสุดท้ายฝั่งนี้นะฝั่งนี้อีกเหลือฝั่งนี้อีกโอ้โห ป๊าบขับเคนทั้งชีวิตครับเริ่มปึ๊บเนี่ยมันขับยากตรงนี้แหละมันขับยากมากนะครับปึ๊บปึ๋งโอเค ยกกลับมาผมขับอ่ามุมมองนี้ค่อยไม่เวียนหัวนะครับ จื้อโอเคดึงกลับแมวแรกๆมันก็จะสวิงช้าผมพอไปสักพักมันก็จะสวิงไวนะครับ อ๋อเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย หกนาที <laughs> ก็ดูไปเรื่อยๆครับผมนะครับสักสิบนาทีก็แล้วกันนะครับโอเค โอเคนะผมปึ๊บมาโอเคปึ๊บค่อยๆหย่อนนะผมเว้ยอย่าไปชนมันอีกนะอย่าไปชนอีกนะ จึ๊บจึ๋มจึ๋มโอเคปึ๊บมา จวดครับผมแมวฟืดจวดไปเลย แฟวโอ้โห ผมอยากไอ้นี่เหลือเกิน เลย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  <laughs> เฮ้ยผมอยากไอ้นี่เหลือเกินเนาะ อยากโยนได้ซะเหลือเกินนะ ถ้าโยนได้จะดีมากเลยครับปื๊ดโอเค ผมชอบตรงมันสวิงไวนี่แหละสวิงไวดีนะป๊าบดีครับผมดูมุมมองครับผมโอ้โห แวบโอ้ใครมองไม่เห็นก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ โอ้ผมว่าคนคนรอมัดไอ้อยู่ตรงนี้มันตายหมดแล้วล่ะ <laughs> โอ้มอคอยหลบอ่าเคนอยู่นี่ นะปึ๊บ ปังโอเค ป้าโอเคว่าปึ้งโอ้ยอะไรกดไม่ทัน ป้าปึ้งโอเคไป แวบไปจวดครับผมแวบนี่ นี่ครับผมปึ๊บหย่อนลงครับผมปั๊บปึ้งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลยเลยยกขึ้นก่อน วางลงครับผมวางลงนะครับโอ้โห <laughs> ทุกคนน่าเบื่อไหมครับทุกคนครับ <laughs> แหมโอเคครับผม ป้าก็วานไปครับผมก็มันใช้แมคโครไม่ได้เนาะจะทำไงล่ะ ต้องใช้เครนครับผมขับเครนอย่างเดียวผมคลิปนี้นะผมปึ๊บโอเค ก็มันเป็นเอ่อภารกิจแรกไงมันก็เลยดูน่าเบื่อนิดนึงนะครับ ว่าปั๊บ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 ขับเครนทั้งคลิปครับผมวันนี้นะผมคลิปนี้นะตึงตึงโอ้โหกดไม่ทันอีก จือปึ้งโอเคกดทันครับผมปึ๊บมา จวดครับผมจวดจวดโอ้ยเสร็จสักทีเลย แวบเสร็จสักทีเถอะพี่เสร็จสักทีเถอะเออเปี้ยงโอ้โหลงลงยังไม่ถึงพื้นเลย ถ้าใช้แมคโครลงได้ผมเอาแมคโครลงไปแล้วนะเนี่ย แมคโครมันจะไวกว่านะครับถึงมันจะเดินช้ามันก็ไวกว่าอยู่ดีนะครับ หรือเปล่าวะ <laughs> หรือเปล่า แหมเหลือประมาณสามแผ่นครับผมโอ้โหน่าจะยกได้ไปทีละสองสามแผ่นเลยนะ จื๊บก็ รอดได้กี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้ว พอก่อนดีไหมนะผมก็เหลือสามแผ่นนะผมไม่ยกเองครับผมก็เอาพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะผมโอเค แค่นี้ก็น่าเบื่อนะผมก็ดูกันไปเพลินๆแล้วกันนะผม นะครับสวัสดีทุกคนนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ